ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC บัญชาแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มีโอกาสมารีวิวสินค้าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับชม ดูนะครับ มีอยู่ 2-3 คันนะครับ ตัวนี้เป็น L3608SP อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ราคา 320,000 ต่อรองได้ แล้วก็เป็น L40 นะครับ L4018 คันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นยางหน้าใหม่นะครับ 365,000 บาท คันนี้ L4018 นะครับ ขายตามสภาพไปเลย ราคา 310,000 บาทนะครับ ต่อรองได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ด้านหน้าผ่านหลัง รถปี 60 นะครับ สวยๆเลย ชั่วโมง 1,460 นะครับ ชั่วโมง ตัวนี้เบาะไม่ขาด ยางรองนะครับ ยางรองพื้น ตอนนี้ชั่วโมงอยู่ที่ 2,487 นะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด ยางดีนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับนะ ที่หารถไว้ใช้งานนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม ส่วนคันนี้นะครับ ขายตามสภาพเลย รถไร่นะครับ ไม่เคยปั่นนา คันนี้ไม่เคยปั่นนาเลยนะครับ ชั่วโมงประมาณ 4,000 กว่านะครับ คันนี้ ขายตามสภาพราคา 310,000 บาท ต่อรองได้นะครับ แวะมาดูมาชมก่อนได้นะครับ สำหรับท่านใดที่หารถไว้ใช้งาน ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ สนใจอินบ็อกซ์โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0988145187 นะครับ วันนี้นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ